สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาทดสอบอัดเกมในคอมกันนะครับ เป็นเกม GTA San นะครับ แต่ใช้เป็น มอด GTA V นั่นเอง ทำให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรวะนะ <laughs> Smoke Weed เรามากับรถสองแถว รถสองแถวจากเชียงใหม่นะฮะ รถของเชียงใหม่ไปขโมยมา เดี๋ยว กลับบ้านก่อน บ้านอยู่ไหนวะ บ้านอยู่ตรงนี้ น่า มอดนี้บอกทางด้วย เหมือนกับ จี ที เอ V เหมือนกันเลยฮะ แต่ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนอัดนี่ก็ภาพไม่สวยแล้วก็เสียงก็ไม่ค่อยดี เป็นที่ไมค์ครับ ไมค์ไม่ดี ไม่ได้เลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้ ตรงไปเรื่อยๆ อ้าว เลี้ยวผิดทาง โอ้ ไปได้หมดแล้วฮะ โอ้ ตำรวจ เราจะเข้าโรงรถของเรา โอ้ อาวุธปืน เอาไม่เปิด เออ เออ รถสีชมพู อ้าว มีแล้วนี่หว่า อันนี้สองแถว สีชมพูของข้า เอามานี่ ขึ้นมาเลย รถอะไรวะเนี่ย มีในตัดหรือเปล่า มีดิ โอ้ย แรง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  อ้าว ชนเขาพังแล้วนะ เฮ้ย โดนยิง โดนยิง เร็ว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  จับกูอีกแล้ว โอ้ย ติดดาว ดูดู ดูในแผนที่ มีเหมือน จี ที เอ V เลย อ้าว โดนยิงล้อเรียบร้อย เปิด เปิด เปิดดิ โอ้ ทำไมไม่ได้เปิดให้ ที่แต่งรถ โอ้ย อดแต่งรถเลย เอาละ มีสูตรอะไรก็พิมพ์ไม่เป็น เนี่ยได้ได้สูตรเดียว แล้วขึ้นยังไงเนี่ย เออ เออ ไปก่อน ไปก่อน ลง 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 เอาขึ้นมาได้ เสกรถ เรามีมอดเสกรถด้วย บี เอ็ม เอ็กซ์ <laughs> จักรยาน มา จักรยานก็ขี่มา อ่ะ เดี๋ยว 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 เลือก เลือกอาวุธก่อน นี่ แบบเท่ เอาอะไรดี โอ้ เลื่อนยากว่ะ อ๋อ ไนท์วิชั่น ถอดดิ อะไรของมันวะเนี่ย กล้องถ่ายรูป เออ โอ้ย จะถอดแว่นวะเนี่ย ถอดยังไงวะ เออ ไนท์วิชั่น เฮ้ย เปลี่ยนไม่เป็น อึบ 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 ถอด เออ กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูป เอ่อ เออ นี่ หลักการถ่ายภาพ เราต้องถ่ายให้สวยๆ เอ่อ กด F ไหนวะ Capture อ่า ลืมถ่าย Capture อ่า ไป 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 เราไปต่อ เฮ้ย เริ่มค่ำแล้ว เราก็จะได้ดูเมือง ดูเมืองลอสซานโตสเวลากลางคืนกันนะฮะ โยนทิ้งเลย อื้อหือ จอดได้ไง อ่า เราจะทำการเสกเครื่องบินมา เครื่องบิน นี่ ไป ไปชมเมืองกัน โอ้แต่ตอนนี้หมอกหนามาก ไปก่อนนะ ไป ไป เอาเอามันเลี้ยวไปไหนกันนะ เฮ้ย มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย สะพานแขวน เออเออเฮ้ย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  รอดอยู่เว้ย โอ้ที่นี่สวยอ่ะ ขอมุมมองนี้ ไหนวะ มองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ นี่ไงเห็นแล้ว อ๋อ สวยมาก บินแบบผาโถน เฮ้ย สวยว่ะ รู้สึกว่าเครื่องบินใกล้จะตกแล้ว <laughs> ขึ้นก่อนแป๊บ จะบินข้ามเมืองไป ไปที่ไหนกันดี เดี๋ยวนี้มันหมอกหนา มันอยู่บนภูเขา เราต้องข้าม โอ้ย ภูเขา What the fuck <laughs> ลมชูชีพ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ้าว เกิดมาก็เช้าเลย โอ้ย อดดู โอเค มาจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน อัดมานานแล้วหลายกิกแล้วเนี่ย คลิปนี้หลายกิกมาก อัดแป๊บเดียว นะครับ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เกมในคอมก็ไม่ค่อยอยากจะอัดเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามันไมค์มันไม่ค่อยดี อัดในโทรศัพท์ดีกว่านะครับ โอเค เราอันนี้เรามาทดสอบกันเฉยๆ เดี๋ยวแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย